สวัสดีค่ะ อ๋อขอโทษทีค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
Excuse me ข้อเคล็ดข้อแพลงเป็นยังไงคะ ข้อเคล็ดข้อแพลง sprain sprain ภาษาอังกฤษบอกว่า sprain ข้อเคล็ดข้อแพลงพบได้บ่อยนะคะ ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ ข้อที่พบได้บ่อยมากนะคะ ได้แก่ข้อเท้า มักจะเกิดจากการเดินสะดุดหรือหกล้ม ข้อเท้าพลิกหรือบิดงอ นอกจากนี้ยังอาจเกิดที่ข้อเข่า ข้อไหล่ ข้อมือ และข้อนิ้ว สาเหตุ เกิดจากเส้นเอ็นหรือกล้ามเนื้อที่ยืดหยุ่นอยู่รอบๆข้อต่อ มีการฉีกขาด เนื่องจากหกล้ม ข้อบิด ถูกกระแทก หรือยกของหนัก ยกของหนักก็ทำให้ข้อเคล็ดข้อแพลงได้นะคะ หกล้ม ข้อบิด ถูกกระแทก อุบัติเหตุ กีฬา หรือการใช้ชีวิตประจำวัน การทำงาน เล่นกีฬา ลักษณะนี้ก็เป็นข้อเท้าพลิก ข้อเท้าแพลง อาการผู้ป่วยจะมีอาการเจ็บปวดที่ข้อหลังได้รับบาดเจ็บนะคะ มีอาการปวดเจ็บที่ข้อหลังได้รับบาดเจ็บทันที โดยจะเจ็บมากเวลาเคลื่อนไหวนะคะ เคลื่อนไหวข้อหรือใช้นิ้วกดนะคะ ใช้นิ้วกดบริเวณที่เจ็บ อาการจะรุนแรงมากน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณของเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อที่ฉีกขาด เงยหน้านิดนึงนะคะ Chin up a little bit, chin up. Thank you. สิ่งที่ตรวจพบนะคะ ข้อมีลักษณะบวมแดงและร้อนนะคะ บวมแดงและร้อน อาการพบรอยเขียว คล้ำหรือฟกช้ำ เนื่องจากหลอดเลือดฝอยแตกร่วมด้วยนะคะ หลอดเลือดฝอยแตก ฟกช้ำ เขียวนะคะ การรักษาหลังได้รับบาดเจ็บ ควรประคบด้วยน้ำแข็งหรือน้ำเย็นทันทีนะคะ หลังได้รับบาดเจ็บนะ ควรประคบด้วยน้ำแข็งหรือน้ำเย็นทันที ถ้าเป็นที่เท้าอาจใช้เท้าแช่ในน้ำเย็น เมื่ออักเสบก็ต้องใช้ความเย็นนะคะ เพื่อลดการอักเสบเนื่องจากว่าหลอดเลือดฝอยแตกนะคะ เพื่อลดอาการบวม และปวดนะคะ ลดอาการบวมและปวด ทำทุกๆ 3-4 ชั่วโมง เมื่อได้รับบาดเจ็บแล้วนะคะ ใช้ความเย็นประคบหรือแช่ ใช้ความเย็นเนี่ยช่วยหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยทุกๆ 3-4 ชั่วโมง ในระยะ 48 ชั่วโมง นะคะ ในระยะ 48 ชั่วโมงแรก หมายถึงว่าเราใช้ความเย็นในการประคบนะคะ หรือการลดบวม การลดการอักเสบ และลดปวด เมื่อเวลาที่ เกิดเหตุการณ์ข้อเคล็ดข้อแพลงนะคะ 2 วันนะคะ 48 ชั่วโมง ใช้ความเย็น 2 วัน เราจะยังไม่ใช้ความร้อน เวลาที่เราได้รับอุบัติเหตุ หลังจาก นั้นนะคะ เมื่อเราใช้ความเย็นแล้ว เราค่อยประคบด้วยน้ำอุ่นจัดๆนะคะ หรือแช่น้ำอุ่นจัดๆ เมื่อผ่านไป 2 วันนะคะ 48 ชั่วโมง จึงประคบด้วยน้ำอุ่นจัดๆ หรือแช่ด้วยน้ำอุ่นนะคะ ครั้งละ 15-30 นาที วันละ 2-3 ครั้ง เพื่อลดการอักเสบนะคะ เมื่อใช้ความเย็นแล้วก็ใช้ความร้อนนะคะ และใช้ขี้ผึ้ง น้ำมันระกำ ยาหม่อง ยาสมุนไพร แก้เคล็ดขัดยอก ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ที่เป็นความร้อน ผลิตภัณฑ์สมุนไพร ยาสมุนไพร ยาหม่อง หรือใดๆก็ตามที่ ใช้ในการ คลายก็คือนวดเบาๆนะคะ เพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อตรงที่มันเกิดการอักเสบหลังจาก 2 วันที่เราประคบเย็นเนี่ย ที่มันแข็งเป็นก้อนๆนะคะ หรือมีลักษณะอาการที่ เมื่อเจอความเย็นแล้วเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกนะคะ เราจึงค่อยนวดเบาๆ เพื่อคลายกล้ามเนื้อ ให้เลือดลมไหลเวียนได้สะดวกนะคะ แล้วใช้ผ้าพันแผลชนิดยืด พันพอแน่นนะคะ พันให้พอแน่นนะคะ ใช้ผ้าพันแผลชนิดยืด และยกข้อที่แพลงให้สูง เช่น ถ้าข้อเท้าแพลง เวลานอนก็ให้ใช้หมอนรองเท้าให้สูง หรือเวลานั่งควร ยกข้อเท้าวางบนเก้าอี้อีกตัวหนึ่ง นะคะ ให้ระดับในส่วนที่มันพลิกมันแพลงเนี่ย ยกสูงขึ้นมา ข้อเท้าแพลงก็ใช้วิธีการเมื่อพันผ้ายืดแล้วเนี่ย ก็ยกข้อเท้านะคะ พักเท้าให้สูงขึ้น อย่าห้อยเท้านะคะ ห้อยเท้าก็ทำให้บวมนะ อักเสบบวม เลือดมันก็ไหลลงใช่ไหมคะ เมื่อเราต้องการลดการอักเสบ เราก็ต้องให้มันสูงขึ้น เลือดมันก็จะไหลขึ้นกลับไป สู่หัวใจ ถ้าไหลลงเลี้ยงร่างกายตรงข้อเท้าเราก็จะบวมอักเสบแล้วก็หายช้า ก็ทำให้การระยะเวลาการรักษาเนี่ยใช้เวลานานนะคะ หรือบางทีอาจจะเรื้อรัง ถ้าเรารักษาโดย วิธีและขั้นตอนที่มันถูกต้องเนี่ย มันก็จะหายเร็ว ถ้าเป็นข้อมือแพลงควรยกข้อมือให้อยู่สูงกว่าระดับหัวใจ โดยใช้ผ้า คล้องคอนะคะ และอย่าใช้ข้อมือข้างนั้น ก็คือเราก็ต้องพักการใช้งานนะ เวลาที่เราเป็น ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงหรือข้อมือ หรือเป็นที่ข้อมือหรือส่วนใดๆ เราก็ต้องพักการใช้งานตรงนั้นก่อนนะคะ การปฐมพยาบาล การปฐมพยาบาลนะคะ รีบประคบด้วยน้ำแข็งหรือน้ำเย็นทันทีเพื่อลดอาการปวดบวมนะคะ การปฐมพยาบาลก็อย่างข้างต้นที่ได้บอกมาแล้วนะ แล้วก็ งดการทำงาน เช่น การยกของ หรือการทำงานหนัก หรือการเล่นกีฬา เวลาที่เราเล่นกีฬาแล้วเราเกิดอุบัติเหตุทางเวลาที่อยู่ในที่สนามกีฬานะคะ เราก็ต้องพักการใช้งานก่อน ก็พันผ้านะคะ กระทั่งว่า ทุเลา คือเราต้องให้ทุเลาก่อนนะคะ เราถึงจะกลับไปใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติ แล้วค่อยๆเคลื่อนไหว บริหารข้อนั้นเมื่อคืนสู่สภาพปกติแล้ว เราก็ใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ ถ้าเราปวดมากๆจริงๆ เราก็ทานยาพาราเซตามอล หรือทรามาดอล หรือยาต้านอักเสบนะคะ ที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ ถ้ามีอาการปวดหรือบวมมาก นะคะ และไม่ดีขึ้นภายใน1สัปดาห์ ถ้ามีอาการปวดหรือบวมมากนะคะ แล้วไม่ดีขึ้นภายใน1สัปดาห์ หรือสงสัยว่ากระดูกหัก ถ้าไม่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อเส้นเอ็นแล้วนะคะ สงสัยว่ากระดูกหักควรส่งโรงพยาบาล อาจต้องเอ็กซเรย์ตรวจดูว่ากระดูกแตกหักหรือไม่ เพราะบางครั้งอาจแยกอาการข้อแพลงออก นะคะ คือเราต้องแยกอาการว่าถ้ากระดูกแตกหักก็ต้องรักษาระบบกระดูกนะคะ ถ้าข้อแพลงจากอาการ กระดูกแตกหรือหักเล็กน้อย นะคะ ก็ต้องมันจะมีระดับความเจ็บนะคะ เล็กน้อยปานกลางหรือว่าระดับที่แบบ รุนแรงนะคะ ในรายที่ข้อแพลงรุนแรงอาจต้องเข้าเฝือกหรือแก้ไขด้วยการผ่าตัด ข้อเท้าแพลงเนี่ยนะคะ แก้ไขได้ด้วยการประคบเย็นประคบร้อน นะคะ พันผ้ายืดหรือถ้าเป็นที่ตามข้อมือ ถ้าเป็นที่เท้าก็ยก ตรงข้อเท้าให้สูงขึ้นนะคะ ยกให้สูงขึ้นเพื่อที่จะได้ลดการอักเสบ แต่หากว่าถ้าเป็นรุนแรงนะคะ บางรายอาจจะต้องมีการผ่าตัดนะคะ ข้อเท้าแพลงรุนแรงก็คือหมายถึงว่ากระดูกหักนะคะ อาจต้องเข้าเฝือกหรือแก้ไขด้วยการผ่าตัด เราก็ต้องแยกเป็นเคสเคสเป็นกรณีไป แต่ในเบื้องต้นปฐมพยาบาลนะคะ เราต้องปฐมพยาบาลเช่นนั้นอยู่แล้ว ถ้าเป็นกีฬาก็จะมีหมอสนามนะคะ มีแพทย์สนาม มีบุคลากร ถ้าเป็นที่โรงเรียนก็จะมีห้อง ปฐมพยาบาลนะคะ ถ้าเป็นที่ทำงานก็จะมีแผนก ปฐมพยาบาลเหมือนกันนะคะ ข้อแนะนำข้อเคล็ดข้อแพงนะคะ ส่วนมากจะเป็นไม่รุนแรง ส่วนมากจะเป็นไม่รุนแรงนะคะ แล้วว่าเขาบอกว่าไงควรจะเริ่มมีอาการดีขึ้น จะเป็นไม่รุนแรง นะคะ ส่วนมากแล้วอ่ะ ส่วนมากแล้วจะเป็นไม่รุนแรงนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว เริ่มมีอาการดีขึ้น ปวดและบวมน้อยลง ภายใน 1-2 สัปดาห์ โดยปกติแล้วนะคะ โดยประมาณภายใน 1-2 สัปดาห์ แต่บางรายโดยเฉพาะ ถ้า รายที่เป็นเราไม่ค่อยได้พักนะ ไม่ค่อยได้ทำตามคำแนะนำ ของบุคลากร นะคะ ทางการแพทย์ที่ แนะนำ อาจมีอาการ บวมเป็นๆหายๆเรื้อรังเป็นเวลา 2-3 เดือน เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่เราเป็นแล้วนะคะ เราควรที่จะรักษาให้หายดีกว่าที่เราจะเป็นเรื้อรัง 2-3 เดือน หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ในบางราย บางครั้งเวลาเล่นกีฬาวิ่งบ้าง ถ้าเราไม่เล่นกีฬาการใช้ชีวิตประจำวันของเราอ่ะมันก็พลาดได้ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงนี่ก็เป็นกันบ่อยๆบางทีเดินสะดุดก็เป็นได้ เตะฟุตบอลก็เป็น เล่นกีฬาหลายๆอย่างก็ต้องระวังเรื่องตรงนี้แต่ว่านักกีฬานี่เขาก็จะ ดูแลกายภาพร่างกายระบบกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อดีอยู่แล้วเพียงแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้อง รักษา ถ้าไม่รักษาเนี่ยเล่นกีฬาไม่ได้อีก 2-3 เดือนบางรายมากกว่านั้นอีก สู้ว่าถ้าเป็นแล้วหยุดเล่นพักให้หายก่อนใช่ไหมคะ แล้วค่อยเล่นแมตช์หน้าก็ได้ แบบนี้ลักษณะแบบนี้ รักษาตนเองดีกว่าเป็นที 2-3 เดือนหรือมากกว่านั้นแล้วไม่ได้เล่นนานก็จะเครียดอีก ค่ะ อืมค่ะ วันนี้เราทำผมทรงช่อดอกไม้นะคะ รบกวนหันนะคะ หันนะคะ รบกวนหันด้วยค่ะ หันอีกนิดนึงนะคะ ค่ะ มองไม่ชัดค่ะ ขยับนิดนึงนะคะ ค่ะ ยืนได้ค่ะ ยืน วันนี้เป็น ผมจะดูแบบมีระดับแบบเป็นชั้นๆ เป็น layer นะคะ ก็คือมัดให้เป็นทรงเหมือนคล้ายๆดอกไม้ ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ก็คือเปียแล้วก็มัดแล้วก็ไม่ได้ใส่เจล ไม่ได้ใส่เจลสเปรย์อะไรนะคะ ก็จะดูเป็น layer นั่งสักครู่นะคะ รบกวนขยับไปนิดนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ นั่งก่อนนะคะ อัญชันนะคะ ขยับหันข้างได้นะคะ หันด้านข้างเดี๋ยวขยับเก้าอี้ด้วยค่ะ Layer ของผมนะคะ ช่อดอกไม้ก็จะดูเป็นธรรมชาติ เงยหน้าหน่อยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ